เฮ้ย มีแนวมาถามวะ
ยังวะ
หมากับแมวซึ่งกันคือเด็กง่วงวะ เอ้ย
ไปขึ้นเรียนกูมาเนี่ย
โอ้ยอย่าขึ้นนะเนาะข้านวะไอ้เหี้ย
ขึ้นขึ้น
โอ้ขึ้นดอกไปไปไป
ไปไปไป
นี่นี่ โอ้ยเปิดในดังเดี๋ยวนี้
เอาขึ้นเรียน
โอ้ยยิ้มเลยวะ บ่ต้องเก็บหรอกเนาะเออไปเก็บหรอกปะไปไปไป
สู้เขาอยู่บอกเขาเสื้อมันหอดเลย
ว้ายอย่าเขาเบิ่งแหน่แต่งตัวก็บ่มีคนเรียบร้อยนั่นเขาเป็นหยังเขาไปถือลงโทษดินี่เนาะ เออบ่ต้องเขาดอก ไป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  เขาไปไปกูสิเห็น
ไปเลย
เฮ้ยเพื่อน แล้วกลับมาบ้านแล้วเว้ย
แล้วแล้ว
โอ้ ขอขอเอาไปหลอกดูเว้ย
โอเคโอเค
โอ้ขอบคุณหลายขอบคุณหลาย ไป เฮ้ยเพื่อน ติดล้อว่ะ มึงแกะซอยกูเลยบ่
บ่เป็นหยังเพื่อนเดี๋ยวกูแก้ซอยกันเพื่อน
ขอบคุณหลายว่ะ
เอ้ยมึงว่าหมู่เฮาเป็นจั่งใดวะกูว่ามันเฮ็ดแบบนี้ต่อไปเรื่อย กูว่าบ่ดีแท้
กูว่าไปเตือนมันปะ
ปะ สูเฮ็ดหยังลงไปนี่สูจักอยู่บ่
มึงยุ่งนะกูคักแท้
สู้เป็นหมู่กันบ่เฮ็ดนั่นนี่นะ
เป็นไงแท้
เอ้ยที่ผ่านมาสูรู้อยู่บ่สูเฮ็ดหยังลงไป มันบ่ได้ดีนะ
เออกูอุตส่าห์หวังดีนะ
การที่เราทำตัวแบบนี้อาจจะทำให้ส่งผลกระทบต่อผู้อื่น เช่น เพื่อน ครู อาจารย์ และพ่อแม่ การกระทำเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ดี และไม่ควรนำไปเป็นแบบอย่าง ผลกระทบที่ตามมาอาจจะรุนแรงกว่าในเรื่องดังกล่าว ใครที่กำลังทำตัวแบบนี้ หยุดซะ ถ้าไม่อยากมีปัญหาในอนาคต
มื่อนั้นกูขอโทษด้วยเพื่อน ที่เฮ็ดแบบนั้นไป จากนี้ไปกูจะกลับตัวใหม่ละ
กูกูขอโทษด้วยเพื่อนขอโทษด้วยเพื่อนกูขอโทษด้วย
ขอโทษหลายๆมื้อนะ เรื่อง
สู้กับตัวกับใจนะเดี๋ยวกูพาสูไปเฮ็ดความดีว่ะ
ไป
ไป เฮ้ยขึ้นเรียนอยู่บ่วะ
ขาดไว้เหี้ยนี้มามามา เฮ้ยยาวยาวยาวเพื่อนยาวยาวยาวมามามาเรียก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 
สู้รู้อยู่บ่สู้เฮ็ดแบบนี้มันบ่ดีเด้
มึงอยู่เนี้ยเขาแท้กันนี่
เราสู้เป็นหมู่กันอยู่วะ
มันแดด
เฮ้ยขออย่าสูบด้วย
เฮ้ย
กูอัดมึงแรงแสงกูอยู่อ่ะ
ก่อนเลยนะ
เออ
น้ำโตซองโต
เอาดิมึง
เอา
ให้กูอัดมึงแล้วคางว่ะ
โอ้โห